คุณเคยรู้สึกไหมว่า บางครั้งน้ำตามันเหมือนเป็นประตูที่เปิดไปสู่ความจริงบางอย่าง ฉันเพิ่งค้นพบเรื่องน่าสนใจจากการลองเปิดไพ่ทาโรต์ในสองภาวะอารมณ์ที่ต่างกันสุดขั้ว ตอนร้องไห้กับตอนอารมณ์ดี เมื่ออาทิตย์ก่อน ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบมันถล่มลงมา ฉันเสียใจ ผิดหวัง และสับสนไปหมดทุกอย่าง น้ำตามันไหลออกมาแบบหยุดไม่ได้ ตอนนั้นเองที่ฉันตัดสินใจลองเปิดไพ่ทาโรต์ดู ทั้งๆที่ใจมันหนักอึ้ง ไพ่ใบแรกที่ฉันจับได้คือ The Tower ค่ะ ฉันจำได้ว่าตอนนั้นฉันคิดในใจว่า โอ๊ยไม่นะ มันแย่ขนาดนี้เลยเหรอ ภาพในไพ่มันดูรุนแรง มีฟ้าผ่าลงมาที่หอคอย คนกำลังตกลงมา ฉันรู้สึกเหมือนมันเป็นภาพสะท้อนชีวิตของฉันในตอนนั้นเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ พอฉันตั้งสติได้ ฉันลองอ่านความหมายของไพ่ใบนี้ใหม่ The Tower ไม่ได้หมายถึงความพินาศอย่างเดียว มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การทลายกำแพงที่ขวางกั้นเราไว้ การปลดปล่อยจากสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไป ตอนนั้นฉันเริ่มคิดว่า บางทีน้ำตาที่ไหลออกมา อาจจะเป็นการชะล้างสิ่งที่ค้างคาในใจ เพื่อให้ฉันได้เริ่มต้นใหม่จริง ๆ ก็ได้ แล้วเมื่อวานฉันลองเปิดไพ่อีกครั้ง แต่ครั้งนี้ฉันรู้สึกสดชื่น มีพลัง และมีความสุข ฉันจับได้ไพ่ The Sun มันเป็นไพ่ที่สื่อถึงความสุข ความสำเร็จ ความอบอุ่น ฉันยิ้มออกมาเลย แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ ฉันตระหนักว่า The Sun ไม่ได้หมายความว่าชีวิตฉันจะราบรื่นตลอดไป มันหมายถึงฉันมีความสามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวเองได้ แม้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก ฉันว่านะ ความแตกต่างระหว่างการเปิดไพ่ตอนร้องไห้ กับตอนอารมณ์ดี ไม่ได้อยู่ที่ไพ่ที่จับได้ แต่อยู่ที่มุมมองที่เรามีต่อไพ่เหล่านั้นต่างหาก ตอนร้องไห้ เราอาจจะมองเห็นแต่ความมืดมน ความสิ้นหวัง แต่ถ้าเราลองเปิดใจ เราอาจจะเห็นแสงสว่างที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความมืดนั้นก็ได้ แล้วคุณล่ะ คุณเคยลองเปิดไพ่ในภาวะอารมณ์ที่ต่างกันบ้างไหม ลองสังเกตดูสิคะว่าคุณมองเห็นอะไร บางทีจักรวาลอาจจะกำลังส่งข้อความมาให้คุณในรูปแบบที่คุณไม่เคยคาดคิดมาก่อนก็ได้นะ ถ้าคุณรู้สึกว่าเรื่องนี้แตะใจคุณ ฝากกดติดตามไว้นะ เราจะเติบโตไปด้วยกัน และถ้าเรื่องนี้ตรงกับสิ่งที่คุณกำลังเผชิญ ฉันอยู่ตรงนี้เสมอ กดไลค์ให้กันเป็นพลังใจก็พอ